บอกตามตรงเลยนะครับว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ผม cast เกมบ่อยที่สุดแล้ว <laughs> เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม LEGO Jurassic World กันในเนื้อเรื่องของ The Lost World นะฮะ มากลับบ้านกันดีกว่าฮะ โอ้วันนี้ เป็นวันแรกครับที่แบบ cast เกมนี้บ่อยมาก อะไรเนี่ยซานดิเอโกอ๋อเป็นเนื้อเรื่องจากภาค2นะที่ทีเล็กบุกเมือง นะฮะ จำได้เลยฉากนี้ นี่ฮะ กินอิ่มนะหน่วยกินอิ่มนะเอ้ยอินเจน <laughs> ชอบเรียกหน่วยกินอิ่มอะมันตลกเดียว แต่เรียกง่ายมันชื่ออินเจนแหละหน่วยนี้ฮะ รถสวย <laughs> สวยใช่ไหมล่ะ ว้า
15 years ago, John Hammond had a dream.
เมื่อ 60 ปีที่ก่อนจอห์นแฮมมอนด์พยายามจะ สร้างสิ่งบางอย่าง
Well, half an hour from now,
เพื่อ ตอบสนอง
John Hammond's dream, reimagined, will come true.
จอห์นแฮมมอนด์ เขาพยายามจะสร้างสิ่งบางอย่าง
Tonight we'll christen Jurassic Park San Diego with a mega attraction.
และนี่ ก็คือจุดเริ่มต้นของ
The ship is here.
Jurassic Park San Diego คือว่า
It's early.
มีบางอย่างมาโอ้เหรอเดี๋ยวโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยว โอ้อะไรเนี่ยครับดังมากครับเสียงเกม โอ้โหนี่ต้องลดเสียงเกมลงเลยฮะ พูดเลยเสียงดังมากครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยหน่วยอิมกิมอิม กิน กิมจริงกิน โอ้ไม่นะ ต้องช่วยคนเหรอ โอเคไปช่วยกันดีกว่าครับแหมอยากจะบอกเลยนะฮะว่า ตอนนี้คือเป็นวันแรกที่ผมเล่นเกมนี้บ่อยมาก ตั้งแต่เช้าแล้วเอาง่ายๆไอ้นี่ก็ไม่มาช่วยเลยเอาแต่ทำอะไรเอาแต่เป็นกังวลฮะ ต้องช่วยคนนะตอนนี้แต่ในหนังผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้คือโอ๊ยเดี๋ยวขอโทษ โหไปตีเขาเฉยเลย เก็บเงินก่อนฮะตอนนี้ ไหนๆก็นี่ก็เป็นตอนสุดท้ายของอะไรนะ The Lost World แล้วจัดให้หน่อยฮะ <laughs> ตีฮะ เก็บเงินนะโอ๊ยตีเขาอีกแล้ว โอ้ นี่ก็ไม่มาช่วยอะไรกันเลยฮะ โอ้ แถมสั่งให้เราไปช่วยคนอีก ขนาดนี้ไม่ใช่อะไรมากๆนะเนี่ยที่จริงแค่จะมาดูการเปิดตัวของ อะไรนะ Jurassic Park San Diego ก็คือเหมือนจะเป็นสวน Jurassic Park นี่แหละแต่อยู่ในเมือง San Diego นะ แต่ผมว่าแผนนี้น่าจะไม่สำเร็จเพราะว่ามันอันตรายเกินไปถ้าไดโนเสาร์หลงมาเนี่ยคนทั้งเมืองอาจจะเป็นอันตรายได้นะฮะเนี่ยแหละคือคอนเซ็ปต์ง่ายๆฮะ ถ้าที่ผมอันนี้คอนเซ็ปต์ที่ผมคิดเองนะ เดี๋ยว เป็น แล้วนี่ใครเนี่ยใครนะ เดี๋ยวนี่ใคร โอ้ยเซล่าเนี่ยโอ้โหเซล่า สวยเหมือนกันนะเนี่ยในร่างโอ้ตอนอยู่ซานดิเอโกนี่พูดแล้วสวยเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักดีเหมือนสวยดีเนี่ย <laughs> พูดเลย ไป ตอนนี้ก็ต้องช่วยคนเขาก่อนฮะแต่ต้องเก็บตังค์ไปด้วยฮะหลังช่วยเนี่ยต้องเก็บตังค์ไปด้วยเลยฮะ รออันช่วยเด็กอยู่เหรอนั่นน่ะ ใช่ไหม ถ้าดูจากลักษณะนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็เด็กแต่ว่าน่าจะเด็กนะ นี่เอามาไหนเอ่ย นี่ฮะนี่ หมุนหมุนหมุน part นี้ก็น่าจะสั้นๆนะเท่าที่ผมไปอ่านและดูมาฮะ แต่มันจะยาวเฉพาะไอ้ตรงที่มันมาช่วยเหลือคนนะฮะ นี่ไง เก็บฮะ เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงนี่แหละอะไรนะการ์ตูนเรื่องหนึ่งฮะเรื่องอะไรนะJustice League ฮะ เห็นสภาพนี้แล้วนึกถึงเรื่องนั้นจริงๆเลยฮะภาคไหนก็ไม่รู้หนุกดีหนุกหนุกหนุก ตรงนี้มืดๆเอียนแน่นอนมาเลย บันไดครับขึ้นมา เอ้ยทุบ <laughs> ผมไม่รู้นะใครรู้ก็บอกทีนะสำหรับคนที่ผมอยู่แบบสมมติผมจะอัพคลิปเนี่ยแล้วแบบ ผมอัพคลิปในคอมอย่างเงี้ยแล้วผมจะอัพประมาณสัก2คลิปรวดเดียวเลยอ่ะมันได้หรือเปล่าน่าจะได้นะเพราะ ผมเคยถ่ายแบบโทรศัพท์มาก่อนอ่ะน่าจะได้นะ แต่ผม พอดีคุณไทยเขาถามมาว่าได้หรือเปล่าผมก็บอกไปว่าไม่รู้อ่ะยังไม่เคยลองเพราะฉะนั้นผมก็จะมาลองเป็นครั้งแรกก็ด้วยการอัพคลิปนี้แล้วก็อีก2 part แรกที่ cast ไปนะฮะ อยากรู้ว่ามันเพราะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงฮะ และแถมวันนี้ผมก็จะได้พักผ่อนสักทีกับไอ้เรื่องเนื้อเรื่องเนี้ย นี่ก็เพิ่งพักไปแป๊บเดียวเองฮะจากที่ part เมื่อกี้จบไปอ่ะพักไปแป๊บเดียว อยากจะบ้าตายเหลือเกินนะ เอ้ยเดี๋ยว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 นี่คือยังไงจะให้ยกไอ้ตรงเสาเท้านั่นเหรอ ใช่ปะ ใช่ไหมไม่น่าใช่ อ๋อไม่ใช่ฮะ เอ้ยตรงไอ้เทาๆนี่ผมคุ้นเหมือนมันขังไดโนเสาร์ตัวนึงปะเนอะคิดก่อนจำไม่ได้ปะนึงนะฮะ เออใช่มันขังทีเล็กเอาไว้ฮะจำได้แล้วมันขังทีเล็กเอาไว้ แล้วรู้สึกเหมือนทีเล็กมันน่าจะหลุดออกมานะถ้าจำไม่ผิดนะนั่นไงจริงๆด้วยฮะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมา นั่นไง อะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยวโอ้ไส้กรอกเต็มไส้กรอกเต็ม เห็นงี้แล้วนี่ปวดหัวเลยฮะ ตอนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่เลย <laughs> ปวดหัวไม่หาย เจ๊ก็เข้าเจ๊เขาก็ขึ้นมาไม่ได้เฮ้ยรอนะพระเอกเอาเย็นแค่นี้เองปะโทกะจะทำหล่อซะหน่อย เออ เรียบร้อยเรียบร้อย ทำลายเฮ้ยอะไรอ่ะ
Can't be here. This is private property.
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยนี่มาช่วยเนี่ยไม่ได้มาทำลายอินเจน
Mary Celeste.
ฮะทำอะไรอินเจน
Crew of the Marie Celeste were eaten by dinosaurs too?
<laughs> ต่อยกันไม่ได้ ตรงนี้ต้องให้เนี่ยนิกมาแต่เราไม่มีนิกเขาไปพักผ่อนไปเที่ยวแล้ว <laughs> นั่นดิเอ็ดดี้ผมอยากรู้เขาไปไหนนะผมไม่เห็นเขาตั้งแต่ part นี่แล้วที่ทีเล็กมันมาอะไรนะทำลายเมืองแล้วที่มันเราช่วยลูกมันว่าไม่รู้ไปไหนแล้ว
Gosh.
น่าจะโดนทีเล็กกินไปแล้วมั้งไม่รู้
Pirates!
The anchor after they crash.
หรือไม่ก็
Nice timing, you bozos.
ไม่รู้แหละ <laughs> โอ้โห ลุมเลยเหรอลุมเลยใช่ไหมฮะลุมเหรอฮะรู้ไหมอุตส่าห์มาช่วยนะฮะ แถมไม่ช่วยประชาชนเลยนะมีแค่2คนเนี่ยฮะบอยกับเกิร์ลเนี่ยฮะ เอาดิผู้ชายเอาต่อยผู้หญิงไม่แมนเลยนะไม่แมนเลยนะ ไม่แมนเลยนะนาย นายรู้เปล่า ประกอบครับ เอ๊ะ ผมก็อยากเล่นเนื้อเรื่องภาค3กับ Jurassic ภาค4อะฮะ Jurassic World สักทีเนี่ย
I don't understand where the crew got to.
ก็เลย เสียเวลามา และแถมชดเชยไอ้เวลาตอนด้วย ชดเชยเวลาตอนนี้ด้วย ไม่ทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง เนี่ยไม่มีจอห์นแฮมมอสทำไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้น บิดเลยแล้วกันนะ เบส
You're not the crew.
อะไร takedown จับ takedown โอ้ยจับ takedown ไม่ได้ปะโถจับ takedown สักหน่อยเข้าใจไหมผู้หญิงนะเนี่ย นี่ มาฮะ หมุนหมุนหมุน <laughs> พังสักที ไม่พังใช่ไหมเก้าอี้อืดเหรอเก้าอี้อืดเก้าอี้อืดนี่อะไรเอ่ย คิดเหมือนเดิมฮะ ติ้ง1 2 3 4โอเคคงไม่มีเซลฟี่แล้วนะ <laughs> part ที่แล้วนี่รู้สึกว่าเซลฟี่นี่จะเยอะมากอะฮะพูดเลย โอ๊ยเสียงสีฟ้าเอาหินสีฟ้ามาหินสีฟ้า <laughs> เมื่อยังไม่ถูกสวยว่าผมก็ยังจะเก็บตังค์อยู่แต่พอถูแล้วก็ไม่เก็บนะฮะ แง่คนดี นะฮะ <laughs> แจ้งเถอะ ไป ซาร่าเหมือนเดิมให้เจ๊แกเหมือนเดิมครับ งออย่างเฟี้ยวฮะ โอ้ยกระตกกักกระตก ไม่รู้ครับ frame rate ตกครับไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่ผมต้องไปหาทางแก้หน่อยละ ทำลายทำลายทำลาย <laughs> โกงอะไรไม่รู้ ใหญ่มากมาก มันจะกลับมาทำไมแล้วเจ๊โอ้ย ปวดหัวจะเก็บข้าวเก็บของอ๋อไม่ต้องนะ มันทำร้ายเหลือก็ไม่บอกตั้งแต่แรกมาเป็นเอียนไปเลยฮะ แข็งแรงฮะแข็งแรงผู้ชายแข็งแรง ทำลายทำลายทำลายเก็บข้าวเก็บ
What are you doing here?
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะไม่เป็นใครเหรอฮะเป็นใครโอ้ยเดี๋ยว เป็นใครโอ้ยแสบตาเหลือเกินนะตอนนี้ ทำลายทำลายทำลาย ทำลายทำลายเร็วๆเข้าไปเข้าไปเย็นเร็วๆ ที่จริงก็ไม่ได้มืดมากนะว่า แต่ผมมืดแล้ว <laughs> อันนี้มืดจริงๆนะไม่ได้มืดมากมืดจริง เอาใช่มาเอาใช่ปะ แสบตาจากผลเหตุกรรมที่แล้วจาก part ที่แล้วนะที่ทำให้แรปเตอร์แสบตาคราวนี้มาแสบตาเองมาก
Closer! Just a little further.
โอเคโอเค
Don't fall.
มานี่ ขึ้น
Oh, what? No, no, get away from that!
ไม่อย่านะ ตัวอะไรออกมาทีเล็กนานไงทีเล็กจริงๆด้วยฮะ กดทำไมก็ไม่รู้ เร็วหนีไอ้นี่ก็มองอยู่ได้ โอ้ ไม่ยิงมันไปเลยล่ะ แหลกจัง
We're gonna need a bigger boat.
นั่นมันตัวอะไรอ่ะมันใหญ่มากนะ โอ้โห ห้ามไดโนเสาร์เข้าไอ้บ้าแล้วก็ขนย้ายไดโนเสาร์แล้วจะเขียนไดโนเสาร์ห้ามเข้าทำไมเนี่ย โดนน้ำโดนน้ำ โอ้เหมือนฉากในหนังเลยจำได้เลยฉากนี้ฮะ
All the containment equipment is here.
เราต้อง หยุดก่อนที่ทั้งเมืองจะวุ่นวายเกินกว่านี้
We've got to get it back to the dock. Where's the infant?
It's in a secure facility.
ไม่มีใครหยุดมันได้แล้ว
Why?
Where's the facility?
เราจะหยุดมันเอง งงพระเอก Jurassic Park เฮ้ยอ๋อ Jurassic Park San Diego
How will we find the adult?
Follow the screams.
แล้ว เราต้องใช้ลูกมาล่อทางนั้นจับแน่แล้วกัน โอ้โหเมืองนี่แตกตื่นกันอย่างกับ เมืองนี่แตกตื่นกันกับแบทแมน Arkham Knight ฮะ แตกตื่นกันอย่าง Scarecrow จะมา โอ้โหอย่างกับก็ซิล่า อย่างกับกระดูกก็ซิล่าฉบับเลโก้ยังไงอย่างนั้น โอ้โอ โอ้ไม่นะไปเอาบอล <laughs> ลูกทีเล็กอุ้ยลูกทีเล็กน่ารักถ้าไม่มีฟันนี่น่ารักมากครับ เชื่อหมอลูกทีเล็กถ้าไม่มีฟันนี่จะน่ารักมากโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเป็นเอียนก่อนขับรถก่อนตอนนี้ไม่รู้แล้วอะไร เก็บเร็วๆวิ่ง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  โอ้ไม่โดนหรอกโอ้โหครั้งที่แล้วก็ขับรถของ Jurassic Park คราวนี้มาขับรถของตัวเองจะบ้า โอ้โห โอ้โห อย่างกับ GTA อย่างกับ GTA กับ Godzilla ครับผม โอ้ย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 แย่แล้ว
I don't think so. Definitely we have it if the thing were to make some kind of sound.
โอ้เดี๋ยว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  โอ้ยอย่าพึ่ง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 เดี๋ยวโอ้โห เร็ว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 เอียนเอียน เก็บตังค์เก็บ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 อย่างการเล่น GTA บวก Godzilla โอ้โหสุดยอดครับเมื่อกี้ โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหจะบ้าโอ้ยลูกกงไอ้ยาโอ้โหโอ้โหโอ้ยเมื่อกี้โอ้โหจะบินสักหน่อย ปะโท ได้ยินเสียงทีเล็กมาแต่ไกล เอ้ยโอ้โหนั่นไง มันหาเราเจอได้ยังไงกรณี มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยแล้วไม่สนอะไรแล้วเนี่ย to survive to survive เร็วเร็วเร็วอู้หูวายทำไม่ได้เลย ทีนี้ปากดีเลยฮะ เร็ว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  โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหดูสีหน้าของเอียนตาเกฮะเมื่อกี้ยิ้มอย่างใหญ่ฮะ โอ้ part นี้ก็ยาวเหมือนกันเนี่ย โอ้ part นี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นขับรถชิดซ้าย ตอนนี้ชิดซ้ายไม่สนใจเลยแล้วชิดซ้าย ชิดซ้าย เฮ้ยขับรถไปไหนไม่ได้
Fully awake. You know where you're going?
Yeah,
เร็วรีบไปเร็ว
the waterfront's right on the other side of these.
โอ้บินได้โอ้ โห อะไรรถอะไรเนี่ยยี่ห้อรถยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เร็วเร็วเข้าไปเข้าไปไป เร็วเร็วเร็ว เข้ามาแล้วฮะ เยี่ยม โอ้รูปเลยรูปทีเล็กน่า รักมากถ้าฟันมันอะไรมันไม่แหลมนะฮะ
Here we go. Ready?
Where's the wreck? Is it still behind us?
รีบไปเร็วรีบไป รีบไปเร็ว โอ้โห โหดมากครับ ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ลูกของมันฮะ
Dr. Malcolm!
ด็อกเตอร์โมคอม
What have you done with it? I want that infant!
นี่คุณจะไปไหนเนี่ยฮะ อะไร เอ้ยเดี๋ยวตามในหนังมันเป็นอย่างนี้โอ้โหจำได้เลยตามในหนัง ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับ
Oh,
โอ้
there you are.
โห อะไรเนี่ยอ๋อ จำได้ครับไอตัวสุดท้ายไอตาแว่นนี่โดนลูกทีเล็กกินนะฮะ อะไรโอ้ เอาจบเลย Complete โอ้ complete The Lost World จนได้ครับผม ได้ตังมาประมาณ 700,000 นะฮะ ซึ่งพูดเลยว่าเหนื่อยมากวันนี้ฮะก็ต้องพอก่อนนะพูดเลย อันนี้ก็ไม่ต้องพูดครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่วันนี้ไม่มีเวลาจะ <laughs> พูดแล้ว ก็จะมีฉากผมเสียงเบามากนะฮะ Skip ได้มาได้รถซานดิเอโกซูเปอร์สเตอร์อะไรของมาสักอย่าง นะฮะ โอเคครับก็จะบอกว่า finish stem <laughs> finish นะโอเคก็จะบอกนะว่าตั้งแต่ตัวอันนี้จบไปก็จะน่าจะ cast น่าจะไม่ค่อยบ่อยนะ เพราะมันสอบไปภาคนะครับก็ต้องพอแค่นี้ก่อนโอเคครับสำหรับ part โอเคครับก็จบกันแล้วนะสำหรับ part นี้ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
These creatures require our absence
ที่นี่ คือ ครอบครัวไดโนเสาร์
to survive, not our help.
พวกเขามีความสุขกันที่นี่
And if we could only step aside
พวกเขาคือครอบครัว
and trust in nature,
ที่นี่ คือความฝันของ
life
พวก เรา
will find a way.
สิ่งที่สวยงาม โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกาแฟ ไดโนเสาร์กินกาแฟ เอาอะไรเนี่ยโอ้จบกันที จบแล้วโอเคครับก็จบเลยแล้วกันนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับสอบไปภาคก็เจอกันใหม่ครับ โอ้โหโอ้โหจะบ้าโอ้ยลูกกงไอ้ยาโอ้โหโอ้โหโอ้ยเมื่อกี้โอ้โหจะบินสักหน่อย ปะโท ได้ยินเสียงทีเล็กมาแต่ไกล เอ้ยโอ้โหนั่นไง มันหาเราเจอได้ยังไงกรณี มันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยแล้วไม่สนอะไรแล้วเนี่ย to survive to survive เร็วเร็วเร็วอู้หูยวายทำไม่ได้อย่างนี้ ทีนี้ปากดีเลยฮะ เร็ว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  โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหดูสีหน้าของเย็นตาแกฮะเมื่อกี้ยิ้มอย่างใหญ่ฮะ โอ้ part นี้ก็ยาวเหมือนกันเนี่ย โอ้ part นี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นขับรถชิดซ้าย ตอนนี้ชิดซ้ายไม่สนใจเลยแล้วชิดซ้าย ชิดซ้าย เฮ้ยขับรถไปไหนไม่ ได้
Guys, I'm fully awake. You know where you're going?
Yeah,
เร็วรีบไปเร็ว
the waterfront's right on the other side of these.
โอ้บินได้โอ้ โห อะไรรถอะไรเนี่ยยี่ห้อรถยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เร็วเร็วเข้าไปเข้าไปไป เร็วเร็วเร็ว เข้ามาแล้วฮะ เยี่ยม โอ้รูปเลยรูปทีเล็กน่า รักมากถ้าฟันมันอะไรมันไม่แหลม
Here we go. Ready?
ฮะ
Where's the wreck? Is it still behind us?
ไปเร็วรีบไป รีบไปเร็ว โอ้โห โหดมากครับ ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ลูกของมันฮะ
Dr. Malcolm!
ด็อกเตอร์โมคอม
What have you done with it? I want that infant!
นี่คุณจะไปไหนเนี่ยฮะ อะไร เอ้ยเดี๋ยวตามในหนังมันเป็นอย่างนี้โอ้โหจำได้เลยตามในหนัง ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับ
Oh,
โอ้
there you are.
โห อะไรเนี่ยอ๋อ จำได้ครับไอตัวสุดท้ายไอตาแว่นนี่โดนลูกทีเล็กกินนะฮะ อะไรโอ้ เอาจบเลย Complete โอ้ complete The Lost World จนได้ครับผม ได้ตังมาประมาณ 700,000 นะฮะ ซึ่งพูดเลยว่าเหนื่อยมากวันนี้ฮะก็ต้องพอก่อนนะพูดเลย อันนี้ก็ไม่ต้องพูดครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่วันนี้ไม่มีเวลาจะ <laughs> พูดแล้ว ก็จะมีฉากผมเสียงเบามากนะฮะ skip ได้มา ได้รถซานดิเอโกซูเปอร์สเตอร์อะไรมาสักอย่าง นะฮะ โอเคครับก็จะบอกว่า finish them <laughs> finish นะโอเคก็จะบอกนะว่าตั้งแต่ตัวอันนี้จบไปก็จะน่าจะ cast น่าจะไม่ค่อยบ่อยนะ เพราะมันสอบไปภาคนะครับก็ต้องพอแค่นี้ก่อนโอเคครับสำหรับ part โอเคครับก็จบกันแล้วนะสำหรับ part นี้ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
These creatures require our absence
ที่นี่ คือ ครอบครัวไดโนเสาร์
to survive, not our help.
พวกเขามีความสุขกันที่นี่
And if we could only step aside
พวกเขาคือครอบครัว
and trust in nature,
ที่นี่ คือความฝันของ
life
พวก เรา
will find a way.
สิ่งที่สวยงาม โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกาแฟ ไดโนเสาร์กินกาแฟ <laughs> เอาอะไรเนี่ยโอ้จบกันที จบแล้วโอเคครับก็จบเลยแล้วกันนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับสอบไปภาคก็เจอกันใหม่ครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะจบก็จะพูดนะว่า เดี๋ยวผมก็น่าจะอัพคลิปบ้างแหละนะ แต่เดี๋ยววันที่13นี้ผมวันที่13ไม่ก็14 15ผมจะมีเซอร์ไพรส์เป็นเกมมาฝากทุกๆคนนะฮะ เพื่อ ฉลอง20 Subscribe นะฮะ20 Subscribe เดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะวันที่13วันที่13ตุลาก็ก่อนจะถึง13ก็ดูไอ้จูราสสิกไปก่อนแล้วกัน นะฮะโอเคครับบ๊ายบาย เย้